คุณคือผู้โชคดีที่เปิดมาเจอคลิปนี้ โชคลาภมาไวขออะไรได้ทันที สุดยอดแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการอธิษฐาน เอาหน้าผากแตะที่นิ้วเทพทันใจ ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อสกุล ขอพรหนึ่งข้อห้ามเปลี่ยนใจ คาถาบูชาเทพทันใจ โอมสิทธิการิยะ ข้าแต่ท้าวเทพทันใจ โสโสมะมา จิตตะภวัง มหาลาภัง อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ราชาตังวา มณีวา ทนังวา พิชังวา อัตถังวา ปัตตังวา เงินทองหลั่งไหลมา มหาลาภา เอหิเอหิ อาคัจฉายะอิติ ปรารถนาอันใด พึงสำเร็จมา นะมามีมา มหาลาโภ เทวราชกะนัง เชยยะ เชยยะ พระวันตุ จะเปลี่ยนชะตาชีวิตท่านไปตลอดกาล บันดาลโชคลาภ โภคทรัพย์ ปัดเป่าปัญหาอุปสรรคให้ผ่านพ้น